สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาสรุปในการเปรียบเทียบหลังจากที่พีใช้งานกับแท็บเล็ตทั้ง 2 ตัวนี้กับงบเรท 4,000 ระหว่างเจ้าตัว Honor นะครับผม Pad X8a กับเจ้าตัว Infinix XPAD กับแท็บเล็ตทั้ง 2 ตัวนี้ที่พีทำการสรุปวันนี้ทั้ง 2 ตัวนี้ที่พีซื้อมากับงบเรท 4,000 นะครับ ตัวนี้พีซื้อมา 3,990 บาท เป็นรุ่น Wi-Fi ครับผม ซึ่งตัวนี้จะมีจำหน่ายเป็นรุ่นใส่ซิมด้วยนะครับผม ตัวนี้พีซื้อมา 4,590 บาทนะครับผม ส่วนตัวราคาเรท 4,000 เกือบเท่ากันนะครับ พี่จะขอผมแนบลิงก์กับผมในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ใต้คลิปนี้ให้นะครับผมบอกเลยว่าพี่ซื้อมาของ Honor ส่วนตัวก็รู้สึกว่าใช้งานดีมาก เจ้าตัว Infinix สับพีนะ ถ้าไม่เน้นในการใส่ซิมรุ่น Wi-Fi แนะนำว่าเจ้าตัว Honor Pad X8a จะมีคุณภาพที่ดีกว่าเจ้าตัว Infinix XPAD ประมาณหนึ่งนะครับผมส่วนตัวพี่รู้สึกว่า ROM ของตัว Honor จะทำ ROM มาได้ดีกว่าตัว Infinix มาได้ประมาณหนึ่งแต่แลกมาด้วยเพราะว่าตัว Infinix ให้แรมมาเยอะมากครับ Infinix ให้แรมมา8กิกบวกเพิ่ม8กิกกับความจุตัวนี้ให้มา 256กิกตัวนี้ให้แรมมา4กิกบวกเพิ่ม4กิกกับความจุ 128กิกใครชอบ ROM ที่มีความเสถียรครับ Honor จะมีความเสถียรที่มากกว่าตัว Infinix ใครเล่นเกมจัดเต็มไปเลยครับผม ตัวนี้จะเก่งเล่นเกมครับ เพราะว่าให้ตัวสเปคมาเป็น CPU ที่มีความเร็วความแรง เอาตรงนะเกือบเกือบเท่ากัน CPU ความเร็วความแรงเล่นเกม ROV ทั้งคู่ถือว่า 60 เฟรมดีมากผม พี่ผมจะให้ดูก่อนว่า body ของ Honor เป็นไงบ้างนะครับผมนี่ครับ คือพีให้ body ที่สัมผัส feeling ดี พีมอบให้ Honor ครับ Honor รู้สึกว่า feeling ในการสัมผัสของ body เนี่ย Honor จะทำตัว body ดีกว่าตัว Infinix XPAD อย่างมากครับ อันนี้พีไม่อวยครับ พูดตรงเลยว่า Honor ทำ material ในการดีไซน์มีความสวยงามครับผม ต่างจากเจ้าตัว Infinix ครับผม ที่พีรู้สึกว่าในการสัมผัสมันก็มีความแน่นหนา แต่อาจจะมีความก๊อกแก๊ก หรือว่าอาจจะมีความแบบเครื่องมันอาจจะไม่แบบ feeling ในความแบบมันจะมีเสียงแบบก๊อกแก๊กนะครับผม ซึ่งเอาตรงนะสับพีนะในการดีไซน์และก็ในการตัวเครื่องที่มีความแข็งแรงทนทานมากกว่าครับ อันนี้พีรีวิวด้วยความจริงใจเพราะว่าพีซื้อเองรีวิวเองนะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับทั้ง 2 บริษัทนี้นะครับ นี่ เห็นไหมว่าตัวนี้ผมพีรู้สึกว่ามันไม่มีความแข็งแรงอะแต่อาจจะแข็งแรงอยู่แต่ถ้าพีเลือกนะพีเลือกเจ้าตัว Honor XPAD ดีกว่าครับ เพราะว่า body มันมีความแข็งแรงนะครับผมตัวนี้ซึ่งถ้าพีเลือกจริงครับเปรียบเทียบจริงถ้า body พีให้ตัว Honor Pad X8a ให้เป็น body ในการดีไซน์ที่มีความชนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมในส่วนด้านบนครับลำโพง 4 ตัว เอาตรงนะลำโพงถือว่าเสียงมีความใกล้เคียงกันมากครับ ซึ่งลำโพงพีให้เสมอกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายผมสำหรับเรื่องลำโพงนะครับผมในส่วนปุ่มต่างๆผมก็ใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ก็ถือว่าเพียงพอแต่ถ้าราคา rate เดียวกัน 4,000 กว่าบาทนะครับผมถ้าเรื่องใส่ซิมยังไงตัวเจ้าตัว Infinix XPAD จะตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่า XPAD ใส่ซิมนะผมโทรได้ ในส่วนตัวนี้ก็แนะนำว่าถ้าเพิ่มงบอีกพันกว่าบาทก็จะมีรุ่นใส่ซิมได้ แต่ส่วนตัวค่า rate ราคา 4,000 กว่าบาทเท่ากันเนี่ยคือตัวนี้จะได้เปรียบคือเรื่องใส่ซิมสำหรับใครหาแท็บเล็ตที่ตัวจบใส่ซิมก็ไปตัว Infinix XPAD ครับ แต่ถ้าใครชอบ ROM ที่มีความเสถียร body สวยแข็งแรง ROM ดีก็ไป Honor XPad เอ้ย Honor Pad X8a ครับนี่ครับก็สับสนชื่อรุ่นครับผมบางทีนะครับผมนี่ครับให้ดู body นะครับ นี่ครับ body เรื่องกล้องครับผมกล้องหลังครับผมให้มา 8 ล้านเท่ากัน ในส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้มา 8 ล้าน ตัวนี้ให้มา 5 ล้าน แต่เอาตรงนะ skin tone ของตัว Honor จะสีดีมากกว่าครับ เพราะว่า ROM Honor ในเก่งในเรื่องด้านกล้องอยู่แล้วผมตัวนี้นะ มาดูว่าเฮ้ยตัวหน้าจอเป็นไงบ้าง ซึ่งผมหน้าจอของทั้งคู่เป็นหน้าจอขนาด 11 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบตัวนี่ครับ Full HD Plus ซึ่งพีสัมผัสตัวหน้าจอมา รู้สึกว่าสีสันก็ถือว่าดีทั้งคู่ และสีสันมีหน้าจอที่เพียงพอมีความสวยงามสับพีนะครับผมตัวนี้นะ ซึ่งพีจะขอเบาแสงลงนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมในการเบาแสงครับสังเกตไหมครับผมว่าหน้าจอมีความ smooth เกือบเท่ากันในการปรับอัตรา refresh เทียบเกือบเท่ากัน แต่พี่รู้สึกว่า ROM ของตัว Honor จะมีการใช้งานที่มีความ smooth มากกว่านะครับผมอันนี้พี่ยืนยันเลยว่าใครสัมผัสตัวทั้ง 2 ตัวนี้มา จะรู้ว่า Infinix ก็ทำดี Infinix ให้มาแรมเยอะมาก ใครชอบแรมเยอะเล่นเกมดี ตัวนี้จะตอบสนองดีมากครับผมเพราะว่าให้มาจัดเต็มจริงกับ CPU ทั้งคู่เอาตรงนะ ความเร็วเฉลี่ยที่พี่ใช้งานมา ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากกับตัว Snapdragon 680 กับ Helio G9 นะผม ทั้งคู่ถือว่าดีมากแบตถือว่าทั้งวันใช้งานเพียงพอนะครับผม แต่พี่รู้สึกว่า feeling อ่ะในการปรับ UI เห็นไหมว่าของ Honor นะ UI จะดูน่าใช้งานมากกว่าของ Infinix นะครับผมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ พี่รู้สึกว่าตัว Honor จะทำการบ้านมาดีมาก แล้วก็ผมสามารถโคลนแอป ตัวนี้ไม่สามารถโคลนแอปได้นะ ส่วนตัว Honor สามารถโคลนแอปได้ ในการแบ่งหน้าจอทั้งคู่สามารถแบ่งหน้าจอได้เช่นกัน แต่ผมตัวนี้ไม่มีแอป Gallery นะครับผมในส่วน Infinix ตัวนี้มีแอป Gallery นะผม ซึ่งพีสัมผัสมาผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากนี่ครับผมในการแบ่งหน้าจอผมตัวของ Honor จะสามารถแบ่งหน้าจอผมได้ ทั้งที่เป็นแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะผมในส่วนของ Infinix ก็ทำได้เช่นกันนะผมในการแบ่งหน้าจอ ซึ่งพี่รู้สึกว่า UI ในการแบ่งหน้าจอไม่ได้แตกต่างกันมากมายเท่าไหร่นะครับผมหลังจากที่พี่ไปสัมผัสมาถือว่าคุณภาพให้มาดีจริงครับ แล้วก็นี่ครับในการปรับความในการ touch ในการ smooth ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมาก แต่ interface ในการใช้งานง่ายอะ Honor ครับ อันนี้ไม่ได้อวยเพราะว่า Honor ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่อยู่แล้ว Infinix ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนั้น พี่ก็รีวิวด้วยความจริงใจได้นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมอัตราเรทปรับเป็น 60 แล้วก็ 90 ซึ่งพีปรับเป็น 60 เฮิรตซ์เท่ากันก็ดีทั้งคู่ครับ ในส่วนเล่นเกมเนาะถ้ามุมมองพีเนาะ ROV ในการปรับสูงสุด 60 เฟรมเท่ากัน PUBG ปรับกลางๆเท่ากัน Free Fire เท่ากัน แต่ความ smooth นะผมตัว Infinix ให้แรมมาเยอะกว่า แรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกจะมีการใช้งานที่ฟังก์ชันที่มีความ smooth มากกว่านิดนึงเล่นเกมครับ แต่ส่วนตัวถ้าใช้งานทั่วไปตัว Honor จะมีการใช้งานที่สัมผัสกับผู้ใช้งานที่มากกว่าตัวนี้ผม ซึ่งเกรดหน้าจอสับพีนะ ตัวนี้ให้เกรดหน้าจอที่มีคุณภาพดีกว่าเจ้า Infinix นิดนึง แต่สีสัน Infinix จะจัดจ้านมากกว่าตัว Honor นิดนึง แต่ส่วนตัวถ้าเปรียบเทียบจริงๆ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับผม ในเรื่องนี้เรื่องเสียงครับ เสียงเบสเสียงกลางพี่อาจจะไม่ได้เปิดให้ชมเพราะว่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เรื่องเสียงเรื่องเพลงน่ะคือลำโพงคู่ทั้ง 2 ตัวเสียงถือว่าเสียงดังฟังชัด เสียงเบสเสียงกลางของลำโพง 4 ตัว ซึ่ง DTS ตัวนี้จะมีเสียงเบสมากกว่าตัว Honor นิดนึง แต่เสียงโปร่งใส Honor จะมีความโปร่งใสมากกว่าเจ้าตัว Infinix XPAD ประมาณนี้ครับผม ซึ่งสับพีเนาะใช้งานมาถือว่าโอเคมากครับผมในเรื่องกล้องที่พี่ไปสัมผัสมาผมมันให้ดูเลยว่ามันจะประมาณนี้นะครับผมซึ่งเอาตรงนะสีสันของตัวกล้องมันยังไง Honor ก็ชนะครับ เพราะว่า Honor จะมีสีสันที่ดีมากกว่าแต่กล้องหน้าตัว Infinix จะชนะครับ เพราะว่ากล้องหน้า8ล้านอันนี้5ล้านแต่เอาตรงนะ คือสีสันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายหรอก แล้วก็ UI ก็ถือว่ามีการใช้งานทั้งคู่ถือว่าใช้งานง่ายนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าพี่ใช้งานมาจริงๆผมพี่จะขอผมแนบลิงก์การซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้เสาร์นี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีนะเสาร์นี้ขอบคุณครับ